สำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์วิธีการล้างเครื่องนะคะ Cosmo X1 ค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์วิธีการล้างเครื่องนะคะ เครื่องชง Cosmo X1 ค่ะ แต่ก่อนที่หน่อยจะไปล้างเครื่องนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำลาเต้อาร์ตค่ะ จากเครื่อง Cosmo X1 นะคะ เครื่อง Cosmo X1 ค่ะ สามารถที่จะ steam นมค่ะลาเต้อาร์ตนะคะ สวยๆค่ะ แล้วก็เทลาเต้อาร์ตออกมาได้สวยเช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะมาสาธิตให้ดูเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำช็อตกาแฟออกมาแล้วก็ steam นมก่อนนะคะ หน่อยก็ได้เตรียมช็อตกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เรามาชงกาแฟกันก่อนค่ะ ทีนี้ค่ะเทคนิคในการชงลาเต้อาร์ตนะคะ เราต้อง steam นมออกมา ให้ฟองไม่หนามากเกินไปนะคะ แก้วที่ใช้นะคะ ควรที่จะเป็นแก้ววงกว้างแบบนี้นะคะ หรือว่าปากบานๆแบบนี้เนาะ หน่อยจะ steam นมไปพร้อมๆกับเครื่องนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยขอแบ่งนมนิดนึงนะคะ ชึบ เราได้ช็อตกาแฟมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะวิธีการจับนะคะ เราก็จับให้เขามั่นคงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอียงแก้วมานะคะ เอาหูแก้วมาไว้ข้างตัวเราค่ะ แล้วก็ mix นมนะคะ ประมาณ3รอบค่ะ แล้วแต่ลายนะคะ ปึ๊บ เขาก็ขึ้นลายได้สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา steam นมดีค่ะ หน่อยจะบอกว่าเครื่องชง Cosmo X1 นะคะ ในการ steam นมของเขาค่ะ นิ่งมากเลย แล้วก็ steam นมออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นลาเต้อาร์ตหรือว่าฝึกลาเต้อาร์ตพื้นฐานค่ะ สามารถทำได้เลยนะคะค่ะ พอหลังจากที่เราทำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาล้างเครื่องชงค่ะ การล้างเครื่องชงนะคะ เราจะต้องล้างทุกๆ ครั้งค่ะ หรือว่าทุกๆวันค่ะ หลังจากที่เราปิดร้านนะคะ เราจะไม่ค้างไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเศษกาแฟค่ะ น้ำมันกาแฟนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกค่ะ มันจะแห้งนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้ค่ะทำให้ตัวหัวกรุ๊ปของเรานะคะ เกิดการอุดตันได้ค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ เราก็จะมีนี่เลย 1ค่ะ แปรงล้างเครื่องนะคะ จะมีลักษณะมุมยกสูงแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดน้ำมาค่ะ น้ำเขาร้อนมากๆนะคะ เราก็จะป้องกันน้ำไหลย้อนมาสู่มือเราค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาทนความร้อนได้ดีนะคะ ก็หาแปรงที่เหมาะสำหรับเขานะคะ แปรงสีฟันหรือว่าแปรงอะไรก็ตามแต่นะคะ มันไม่เหมาะสมเนาะ แล้วก็น้ำยาล้างคราบน้ำมันกาแฟนะคะ ตัวนี้ค่ะก็หาซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนค่ะ เอาที่เราชอบได้เลย พวกนี้เขาจะเป็น food grade นะคะ เขาจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ แต่ก็ควรล้างให้สะอาดนะคะ พวกนี้เขาจะไปขจัดคราบน้ำมันกาแฟค่ะ สิ่งตกค้างที่อยู่บนหัวกรุ๊ปของเรานะคะ ให้สะอาดแล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็คือยางดำนะคะ ยางดำตัวนี้ก็คือแทนบาสเกตตันค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องตัวไหนนะคะเขาแถมตัวบาสเกตตันไปให้ค่ะ เราก็สลับการใช้งานเอา แต่ตัวนี้ค่ะ ก็คือง่ายต่อการใช้งาน เราใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำนะคะเขาไหล ลงสู่ด้านล่างค่ะ เป็นการปิดหัวกรุ๊ปตรงนี้นะคะ เพื่อให้น้ำยาตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดค่ะ วนๆๆแล้วก็ตัวด้านบนนะคะ เขาก็จะมีการแบบดูดขึ้นไปค่ะทำความสะอาดในส่วนที่เราทำความสะอาดไม่ถึงนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเศษกาแฟเขาจะมีติดอยู่แถวๆนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลย เราก็จะต้องเอาแปรงตัวนี้ค่ะ ถูแล้วก็ล้างให้ทั่วทั่วหัวกรุ๊ปค่ะ ในส่วนที่น้ำเขาจะไปไม่ถึงเขาก็มีด้วยนะ เนี่ยค่ะ ข้างๆเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาอยู่ใกล้ๆกับยางโอลิงนะคะ เราก็เอาแปรงตัวนี้ค่ะ แทรกซ้อนเข้าไปให้ถึง นะคะ พอเราล้างทำความสะอาดแบบพอที่เขาจะออกนะคะ หรือว่าเศษใหญ่ๆเขาออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำยานะคะ ลงไปในด้ามชงค่ะ ซึ่งด้ามชงของเรานะคะ ก็จะใส่ยางดำนะคะ ลงไปด้านล่างเรียบร้อยแล้วเนาะใส่ประมาณไหน ถ้าวันนั้นมีความสกปรกเยอะค่ะ เรา ชงกาแฟเยอะมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าคราบต่างๆค่ะ เขาฝังแน่นนะคะ หรือว่ารู้สึกอยากจะให้เครื่องชงของเรานะคะ มีการทำงานที่โอเคค่ะ เราก็ใส่ได้เยอะเลยนะคะเนาะประมาณนี้เลยไม่ต้องพูนมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชงค่ะ พอประมาณค่ะ มีการล้างหัวกรุ๊ประหว่างวันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเอาแปรงถูๆไถๆระหว่างวันอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่แค่เนี่ยค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ค่ะ พอเราใส่มาเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ด้ามชงค่ะ เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการล้างนะคะ เราจะต้องดูเข็มตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเข็มเขาตีมาถึงเลข 8 นะคะ เราก็กดหยุดได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเขามีระบบ pre-infusion ค่ะ drop แรกปุ๊บเขาจะยังไม่ขึ้น เขาจะไปขึ้นแตะที่ 2 นะคะ เราก็กดตัวนี้ได้เลยค่ะทำแบบนี้ค่ะ เปิดปิดประมาณ 5 ครั้ง ครั้งละ 5 วินาทีนะคะ โอ้ไม่ขึ้นด้วย5 วิก็คือตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ารอเข็มตรงนี้ค่ะเขาจะมีแรงดันขึ้นมานิดนึงเราก็กดปิดได้เลยนะคะอันนี้ครั้งแรกค่ะแล้วก็ครั้งที่2ปุ๊บนี่เข็มเขาตีขึ้นแล้วนะคะแล้วเราสังเกตดูด้านล่างค่ะ ที่น้ำเขาไม่ไหลออกตรงหัวกรุ๊ปนะคะเป็นเพราะว่าแรงดันค่ะเขาส่งไปยังท่อด้านล่างนะคะตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะเอาใหม่ครั้งที่3นี่เลยน้ำยาที่เราใส่ไปค่ะเขาจะเป็นฟองด้านล่างนะคะ ออกมายังท่อน้ำทิ้งครั้งที่4แล้วก็ครั้งสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาด้ามชงค่ะออกมาปึ๊บ นี่เลยนะคะน้ำยาเขาจะถูกส่งเข้าไปทำความสะอาดด้านในหัวกรุ๊ปนะคะเราก็เทออกมาค่ะแล้วก็ตามด้วยแปรงนะคะสัก 2-3 รอบ พอเราล้างน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มาล้างน้ำเปล่านะคะใส่ไปเหมือนเดิมเลยค่ะแต่รอบนี้ไม่ต้องใส่น้ำยาแล้วนะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ5 วิ 5 ครั้งนะคะเปิดปิดเปิดปิด น้ำยาที่ค้างอยู่ในท่อค่ะเขาจะได้ไหลออกมายังท่อน้ำทิ้งนะคะที่เราล้างไปรอบแรกเนาะ2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำที่ออกมาก็จะใสนะคะเนาะ โอเค ชึบเราไม่มั่นใจเราก็ล้างใหม่อีกรอบนึงค่ะ ตรงนี้สามารถทำได้ระหว่างวันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการชงกาแฟไปเรื่อยๆค่ะถูๆไถๆแบบนี้ได้เลยนะคะระหว่างวันเนาะเป็นการช่วยรักษาหัวกรุ๊ปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างก้านสตีมนมกันค่ะ ทีนี้ค่ะก็เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะคะนั่นก็คือล้างก้าน steam นมค่ะพอเรามีการ steam นมนะคะแบบนี้เลยเขาจะมีคราบขาวๆหรือว่าไขมันนมค่ะโปรตีนของนมค่ะคราบของนมนะคะขาวๆแบบนี้ติดอยู่นะคะเราจะมีวิธีการทำความสะอาดอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะเราก็จะเตรียม pitcher ค่ะมา2ใบนะคะใส่น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติลงไปค่ะอยู่ที่ประมาณสัก300 ซีซีก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น pitcher เล็กก็ได้เอา pitcher เล็กก็จะเกือบเต็มหน่อยแล้วก็มีน้ำยาตัวนี้ค่ะในการล้างนะคะน้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่ขจัดคราบไขมันนมค่ะฟองนมนะคะหรือว่าโปรตีนของนมค่ะไม่ให้เขาเกิดการเน่าเสียนะคะค้างคาอยู่ด้านในค่ะเป็นการสลายของเขาคราบที่มันบูดที่มันเน่าเสียนะคะออกมาด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่น้ำยาตัวนี้ค่ะลงไปใน pitcher ที่มีน้ำเตรียมอยู่ด้านในนะคะ จะใช้ประมาณสัก 10 ml ค่ะถ้าเกิดว่าเรามีการ steam เยอะค่ะเราใช้สัก 15 ml ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้อยๆค่ะไม่ได้เยอะมากนะคะสัก 10 ml ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จับก้าน steam มานะคะแล้วก็มาเป่าได้เลยขั้นตอนนี้ไม่ต้อง เป่าให้เขาแบบมีจุดหมุนหรือว่า พิถีพิถันมากนะคะแค่เป่าให้เขาร้อนแล้วก็ให้เขาเนี่ยค่ะมีการดึงน้ำยาของเราค่ะขึ้นสู่ก้านท่อแล้วก็ลงสู่ท่อนะคะขึ้นบนขึ้นวนขึ้นวนค่ะ นานขนาดไหนเอาแค่เรารู้สึกว่าเขาร้อนเกือบจะเดือดก็พอค่ะ นะคะมีการทำความสะอาดที่เราพอใจแล้วเราก็ปิดได้เลย พอเราล้างน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มาล้างน้ำเปล่า ทำเหมือนเดิมเลยค่ะแต่รอบนี้เราจะไม่มีน้ำยาลงไปในแก้วแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะล้างสัก2น้ำหรือ3น้ำเปล่าก็ได้นะคะอันนี้ไม่ว่ากันเนาะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะล้างอีกล้างอีกล้างอีกก็ล้างได้เรื่อยๆเลยนะคะทีนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่ามีคราบหลงเหลืออยู่นะคะผ้าค่ะเราก็หาผ้าที่เขามีความแบบหมาดๆนะคะหรือว่าเปียกน้อยๆนะคะสามารถที่จะเช็ดคราบพวกนี้ออกได้ค่ะคราบพวกนี้เขาจะเป็นคราบที่อยู่ด้านนอกนะคะเนาะหรือเราจะเปิดน้ำร้อนค่ะ มาให้ผ้าเขามีความเปียกนิดนึงนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดปกติทั่วไปค่ะ แล้วก็เปิดไล่อากาศค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการทำความสะอาดหัวกรุ๊ปแล้วก็ก้าน steam นมนะคะที่เหลือเราก็สามารถที่จะยกไปล้างกับซิงค์น้ำได้เลยค่ะแบบนี้นะคะยกไปเทยกไปล้างไปคว่ำได้นะคะ หลังขั้นตอนหลังจากนี้เราก็คือปิดเครื่องได้เลยค่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการล้างเครื่องชง Cosmo X1 นะคะก็ลองไปทำตามกันดูนะสำหรับร้านไหนที่มีเครื่องชงแบบนี้อยู่นะคะใช้วิธีนี้ค่ะล้างเครื่องได้เลยนะคะเครื่องเล็กๆหรือว่าเครื่องที่เราใช้อยู่กับบ้านค่ะก็สามารถใช้วิธีนี้ล้างได้นะคะแต่เราก็ต้องดูความเหมาะสมของเขาด้วยเนาะหาน้ำยามาใช้นะคะแล้วก็ตัวก้าน steam นมนะคะก็ต้องแยกน้ำยากันนะคะใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีด้วยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามอะไรค่ะสงสัยข้อไหนนะคะอยากให้หน่อยมาแชร์คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ค่ะหรือว่าอยากให้หน่อยมาแชร์สูตรนะคะก็เม้นเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ